สวัสดีครับวันนี้ผมกฤษนะครับวันนี้พามาดูที่ดินที่ปากช่องนะครับตรงแถวแถวซอยถนนหนองสาหร่ายนะครับอันนี้เป็นร้านกาแฟนะฮะไม่ใช่ที่ดินที่เราจะดูที่ดินจะดูเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำแต่ข้างๆตรงนี้มันก็จะเป็นเรียกว่าลำรางก็ว่าได้หรือว่าเป็นคลองก็ได้แต่บรรยากาศก็โอเคนะฮะเย็นดีมีต้นไม้ใหญ่อยู่ใครมีไอเดียมาทำสถานที่พักผ่อนหรือว่าเป็น รีสอร์ทก็ได้สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่เชิงแบบธรรมชาตินี่ผมว่า work มากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตัวที่ดินเลยนะครับ ดูมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม ที่ดินทางเข้าเนี่ยถนนซอยเนี่ยอยู่ที่6เมตรนะครับจะติดกับหัวที่ดินแต่พอเข้ามาด้านข้างที่ดินจะเป็นถนน4เมตรนะครับแต่ก็ถือว่าการเดินทางค่อนข้างสะดวกเดี๋ยวผมพามาดูตรงริมธารนะครับริมธารเนี่ยเจ้าของเนี่ยก็ทำกำแพงไว้อย่างดีเลยเป็นกำแพงกั้นทั้งน้ำกั้นทั้งใครจะบุกรุกเข้ามาที่ดินนี่สูงนะสูงกว่าน้ำค่อนข้างเยอะมากดูนี่ลงไปนี่หลายเมตรเลยประมาณ5เมตรได้ยังมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยปลูกขั้นไว้สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับคุณแม็กกี้นะฮะที่นี่ประมาณกี่ไร่นะ3 ไร่ทำเลตรงนี้มันอยู่ตรง
ประมาณ3 ไร่ อยู่ตรงหนองสลายติด
หนองสาลา
ลำตะคอง
ติดลำตะคอง
ติดน้ำมาจากลำตะคองใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราไปถ่ายดูแล้วโอ้โหคลองนี่ใช้ได้เลยฝั่งตรงข้ามเป็นร้านกาแฟ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับราคาที่ดินนี้เท่าไหร่ครับผม
25 ล้าน
25 ล้านเองอ่ะ
เบาๆ
เบาๆนะ
มีแต่คนมาถามแต่ว่าเลือกคนซื้อว่าต้นไม้สวย
อ่าฮะ อ๋อต้นไม้สวย
ต้น
ใช่ที่นี่
บรรพบุรุษปลูกมา
ร่มรื่นมากโหเจ้าของถือครองมาเป็น10
ใช่ค่ะ
ปีนะ
มากกว่า
มากกว่านะ
มากกว่า
อ๋อที่ดินบรรพบุรุษเลย
ใช่ค่ะบรรพบุรุษ
อ๋อนะโอเคนะฮะ
ของป้า
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่กรมที่ดินสาขาปากช่องแล้วนะครับตอนนี้ผมจะเข้าไปเช็คโฉนดแล้วก็เช็คระวางนิดนึงนะครับทำไมต้องเช็คโฉนดและเช็คระวางเหรอครับผมคือบางครั้งโฉนดเนี่ยที่อยู่กับเจ้าของเนี่ยเจ้าของถือมาในระยะเวลาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยเราจะต้องไปเช็คสักนิดนึงพูดง่ายๆคือไปอัปเดตมันสักหน่อยว่าโฉนดใบนี้เป็นยังไงยังอยู่ดีไหมแล้วก็ระวางเนี่ยเราอาจจะไปเช็คเรื่องของถนนว่าถนนทางเข้าเนี่ยเป็นสาธารณประโยชน์จริงๆไหมหรือว่าถ้าเป็นภาระจำยอมเนี่ยถูกเซ็นให้เป็นภาระจำยอมเรียบร้อยแล้วหรือยัง นะครับนี่คือจำเป็นมากเวลาดูที่ดินนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์หรืออยากรู้ว่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับกดไลค์กดติดตามหรือสอบถามมาได้นะครับอยากให้เราไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรโอเคนะครับวันนี้บ๊ายบาย